โดนถามมา4 ปีแล้ว
ใช่
<laughs> ไม่มันเลือกยากครับสำหรับผมอะแบบ คือชื่อด้อมนี่เป็นอะไรที่แบบ ผมแบบ คิดคิดคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ยครับจนแบบมีวันหนึ่งแบบพี่เอ็ก
อืม
หรือผมไม่ต้องมีไหม
เออ
<laughs> พี่เอ็กบอกไม่มึงต้องมี
<laughs>
<laughs> ใช่แต่ว่าแบบให้เลือกชื่อที่แบบว่าแบบชื่อเดียวแล้วแบบอยู่กับเราไปตลอดเงี้ยมันเลือกยากเหมือนกันนะครับ เหมือนแบบของบางอย่าง เราเหมือนแบบผมเป็นคนแบบคิดแล้วคิดอีกอะอะไรที่แบบว่าคือถ้าเอาแค่ตัวเองอะเอาพูดตรงเลือกง่ายมากเลยนะแบบง่ายมากแต่พอแบบ
ใช่
ชื่อที่มันแบบต้องสื่อสารแบบกับทุกคนอย่างเงี้ยผมแบบผมก็คิดคิดแล้วคิดอีกแบบ มันมีหลายชื่อมากที่แบบเข้ามาในหัวแต่แบบผมก็คิดลำบากเหมือนกัน
อืม
ใช่แต่ว่า จริงๆก็ทุกคนอาจจะพอรู้กันมาบ้างแล้วเนาะ เพราะมันหมายถึงอะไรไอ้ชื่อที่แบบผมชอบอะไรเงี้ยอะไรที่แบบว่าผมจะสื่อกับทุกคนได้ดีที่สุดในวันที่ ผมแบบ พูดไงดีอะสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นค่ำคืนที่แบบ มืดมาก
ครับ
มันมืดมากนะผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ถูกไหมผมแม้แต่ทางผมก็ไม่เห็นแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านทางข้างหน้าที่มันแบบยากลำบากไปได้ยังไงแต่ผมอยู่ดีๆมีวันหนึ่งณช่วงเวลานั้นอยู่ดีๆมันก็เหมือนแบบมองขึ้นไปบนฟ้าเนาะ แล้วผมก็เห็นแบบดาวที่มันเต็มท้องฟ้า แต่มันจะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งที่แบบว่ามันสว่างมากซึ่งดาวดวงเนี้ย มันจะแบบเจิดจรัสอยู่บนฟ้า ตลอดไปอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า อันนั้นแหละมันอิมแพกกับผมมากๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าสำหรับพวกคุณทุกคนนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นแสงนำทางในชีวิตผมได้ดีมากๆนะในวันที่ ผมอาจจะ มีช่วงที่รู้สึกดาวไปบ้างแต่ผมก็ยังเห็นพวกคุณคอย support อยู่ตอนเสมอ พวกคุณสำหรับผมก็เหมือนดาวเหนือของผมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วชื่อด้อมของผมเนี่ย ถ้าเปรียบกับพวกคุณผมก็คงเปรียบพวกคุณเป็นดาวแล้วกันพวกคุณคือ ดาวเหนือของผมในวันที่ผมไม่เห็นทางผมจะเห็นพวกคุณอยู่ ที่ดาวเหนือเสมอเพราะฉะนั้นชื่อด้อมของผมก็เกี่ยวกับดาวเนาะ ผมชื่อฟอสถูกปะ ฟอส ดาวเหนือก็อะไรล่ะ
เปิดดิค่ะ
<laughs> อ่ะเฉลยเลยแล้วกัน ชื่อด้อมมีแล้วนะครับด้อมชื่อว่าฟอราลิส
อ่า
ความหมายคือผมชื่อฟอสพวกคุณเป็นดาว เอามาฟิวชั่นกัน ผมจะอยู่กับ พวกคุณจะอยู่กับผมเสมอไม่ว่าช่วงเวลาไหนก็ตามนะครับผมอันนี้ชื่อด้อมนะครับ
นี่ไง
บุ๊กมีชาวบรรณาถูกปะ
ใช่ใช่ครับวิชาบรรณา
พวกคุณน่ะชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
เป็นชาว จองหองพองโคตร <laughs>
ชอบมาก เหมาะ ชอบ
ไว้เรามาสู้กันใหม่นะสนุกดี
<laughs> นี่เขามีขึ้น